ไปได้ไกลและเร็วกว่าคนอื่นด้วยหลักคิดของ Jack Ma Jack Ma เคยพูดไว้ว่า เมื่อผมสามารถทำธุรกิจและประสบความสำเร็จได้ คนรุ่นใหม่ก็สามารถทำได้เช่นกัน และสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้มากยิ่งกว่าผม Jack Ma มีหลักคิดข้อหนึ่งที่ว่าไม่เคยยอมแพ้ สังเกตได้ว่าจากตลอดชีวิตของ Jack Ma นี้ ถ้านับก่อนที่จะประสบความสำเร็จ คือมีบริษัทอาลีบาบากรุ๊ป เขาได้ทำธุรกิจหลาย ๆ อย่าง หรือแม้กระทั่งไปสมัครงาน เขาเคยล้มเหลวจากการไปสมัครเรียนมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด โดยถูกปฏิเสธมาตั้ง สิบ ครั้ง มีครั้งหนึ่งเขาเคยไปสมัครในทำงานกับบริษัทในธุรกิจที่เกี่ยวกับ เค เอฟ ซี ปรากฏว่าก็โดนเขาปฏิเสธงาน และที่พีคมากกว่านั้นก็คือว่าตอนที่ตอนที่เขาไปสมัคร เค เอฟ ซี นี้มีคนสมัครอยู่ประมาณ สิบ คน ปรากฏว่าเขารับทั้งหมด สิบ คน แล้วเขาเป็นคนสุดท้ายที่ถูกปฏิเสธ ประเด็นสำคัญก็คือว่า Jack Ma เป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้ แล้วก็เขาตั้งหน้าตั้งตาทำสิ่งที่เขาเชื่อ ยกตัวอย่างเช่น มีครั้งหนึ่งในตอนที่เขาเพิ่งเริ่มฝึกภาษาอังกฤษ เขาต้องเดินทางจากเมืองเล็กๆของเขาเพื่อที่จะไปในสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ใช้เวลาในการเดินทาง สี่สิบห้า นาทีทุกวัน แล้วก็ไปเพื่อที่จะได้ไปพูดคุยกับชาวต่างชาติ สิ่งที่เขาได้ก็คือว่าเขาพูดว่าสิ่งที่เขาได้จากการที่ได้ไปคุยกับชาวต่างชาติก็คือว่าบางอย่างข้อมูลบางอย่างนี้ไม่เคยได้ยินจากพ่อแม่ก็ไม่เคยพูดให้ฟัง หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่รอบตัวคุณครูในห้องเรียนก็ไม่เคยพูดในสิ่งนี้ให้ฟัง แต่เขาไปคุยกับคนที่เป็นชาวต่างชาติ หรือไปเป็นไกด์ช่วยนำเที่ยว เขากลับได้แรงบันดาลใจ แล้วก็ได้รู้หลาย ๆ อย่างทำให้ทักษะในการพูดภาษาอังกฤษของเขา แล้วก็มันเติมเต็มในอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการมี mindset และก็การเป็นคนที่มองโลกหรือมองธุรกิจ หรือมองสิ่งต่างๆในอีกมุมหนึ่งทำสิ่งต่างๆให้มันแตกต่างไปอีก หลักคิดที่สองของ Jack Ma ก็คือเรื่องของการที่เขามีโฟกัส หรือการที่เขามุ่งมั่นที่จะจดจ่อในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อย่างตอนที่เขาทำธุรกิจอาลีบาบา ตอนแรกที่เขาตั้งบริษัทกับเพื่อนร่วมกันนี้ เพื่อนที่อยู่ในห้องเดียวกัน ต่างไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ว่า เพราะเนื่องจากว่าในสมัยนั้นนะประเทศจีนเนี่ยอินเทอร์เน็ตค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหม่ แล้วก็คนยังไม่รู้จักในการใช้อินเทอร์เน็ต แต่ Jack Ma เขาเคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่เขาเคยไป search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ต โดยเขาพิมพ์คำว่าเบียร์เข้าไปในอินเทอร์เน็ตปรากฏว่าเขา search คำว่าเบียร์นี้ไม่มีคำว่าเบียร์ที่ มาจากที่เป็นสินค้ามาจากแบรนด์ของคนจีนเลย เขาก็เลยเอะใจว่า เอ๊ะ เป็นไปได้ไหมที่เราจะสามารถที่จะขายสินค้าของคนจีนนี่ให้กับคนทั่วโลกได้ มันจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่เขากลับมาที่เมืองจีนแล้วสุดท้ายก็ได้ลองได้เปิดบริษัทนะบริษัทแรกที่แรกเปิดนี้ก็คือเป็นบริษัทที่ชื่อว่า China Page สุดท้ายก็ปิดไปแล้วก็ไปเปิดอีกบริษัทหนึ่งชื่อว่า Alibaba โดยมีเพื่อน สนิทอีกคนหนึ่งที่เขา รู้สึกว่าเฮ้ยความคิดนี้มันก็โอเคดี เขาก็เลยบอกว่าเออสุดท้ายลองทำดูสิ ถ้าเกิดว่ามันล้มมาก็แค่ไปทำงานราชการเหมือนเดิม หลักคิดต่อไปก็คือว่าหลักคิดที่สาม เขาบอกว่าในการทำธุรกิจนี้สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอันดับที่หนึ่งเลยก็คือลูกค้า เพราะลูกค้าคือคนที่จ่ายเงินให้เรา อันดับที่สองก็คือพนักงาน อันดับที่สามก็คือนักลงทุน Jack Ma ยังพูดติดตลกว่าเวลาที่บริษัทเกิดวิกฤตหรือมีปัญหาเกิดขึ้นมา คนที่จะไปก่อนเพื่อนก็คือนักลงทุน สุดท้ายคนที่เป็นลูกค้าและก็เป็น พนักงานของบริษัทจะอยู่กับเราไปตลอด หลักคิดที่สี่ เขาบอกว่า หยุดบ่นและก็มองหาโอกาส บางครั้งในยุคปัจจุบันนี้นี่คนรุ่นใหม่โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เรานี้มักจะบ่นว่ามีปัญหานู่นนี่นั่น เยอะแยะไปหมดเลย เพียงแต่ว่า ในจุดที่เราบ่นนั้นเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องการระบาย เขาบอกว่า Jack Ma บอกว่าคนที่มักบ่นประจำแต่ตื่นเช้ามาสุดท้ายก็ยังต้องกลับไปทำงานอยู่ดี อันนั้นเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงขึ้น ดังนั้นหยุดบ่นหรือบ่นให้น้อยลงแล้วหาวิธีแก้ไขมองหาโอกาสจากสิ่งที่คนบ่นนั่นแหละ Jack Ma ให้คำแนะนำไว้ว่า เมื่อไหร่ที่มีคนบ่นหรือว่ามีเรื่องที่บ่นกันในเรื่องนั้นนี่เยอะเป็นจำนวนเยอะนั่นเท่ากับว่าเป็นโอกาสในการทำธุรกิจหรือเป็นโอกาสในการหารายได้จากเรื่องที่บ่นนั้น นั่นแสดงว่าปัญหามันอยู่ที่นั่น โอกาสในการแก้ไขก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกัน หลักคิดที่ห้ามีแรงบันดาลใจ Jack Ma ชอบหนังที่เป็นหนังที่มาจากของฮอลลีวูดมาก มีหลายเรื่องที่เขาชอบ โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งชื่อที่ชื่อว่า Forrest Gump เขาใช้คำพูดนี้เป็นเหมือนกับเป็น inspire แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เขา เขาบอกว่า ชีวิตก็เหมือนกับกล่องช็อกโกแลต เราไม่รู้หรอกว่าจะเจออะไร แล้วก็เป็นหนังที่ inspire เขาในเรื่องของการที่ โฟกัสในเรื่องของการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็มุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จนะตลอดระยะเวลาในการทำธุรกิจอาลีบาบานี้ เขาบอกว่า สาม ปีแรกในการทำธุรกิจนี้ แทบไม่ได้มีรายได้เกิดขึ้นมาเลย แต่ถามว่าทำไมเขาอยู่ได้ เขาบอกว่า เพราะว่าได้รับอีเมลขอบคุณมาจากคนที่เป็นธุรกิจเล็กๆน้อยๆที่เขามาลองใช้เว็บไซต์ของอาลีบาบาในการขายของให้กับคนต่างชาติบ้างเอ่ย ขายของให้กับคนอื่นบ้างเอ่ย แล้วอีเมลเหล่านั้นแล้วก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆทำให้ Jack Ma มองเห็นว่านี่แหละคือโอกาส แล้วก็นี่แหละเป็นประโยชน์ต่อผู้คน ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คนบวกด้วยจำนวน มันยิ่งจะทำให้ มีโอกาสที่ธุรกิจหรือสิ่งที่ทำอยู่นี้เนี่ย มันเติบโตไปได้ และ Jack Ma ก็ยังให้คำแนะนำ สุดท้ายว่า ในการที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม หรือว่าจะเริ่มทำธุรกิจก็ตาม อย่ามัวแต่คิดว่าจะต้องเกิดเป็นไอเดียที่เลิศ เป็นไอเดียที่เจ๋งว้าวเลย ให้เริ่มจาก ลูกค้าหรือคนที่เราต้องการไปแก้ปัญหาให้เขา เพราะว่านั่นคือสิ่งที่เขาหรือคนที่เป็นลูกค้าเขาจะซื้อเรา ไม่ได้เริ่มจากเราที่มีไอเดียที่เจ๋งๆแล้วก็ไปเสนอ เพราะว่าคนสุดท้ายแล้วธุรกิจคือการที่คนยอมควักเงินซื้อเพื่อให้เขาได้ประโยชน์ ไม่ใช่ให้เราได้ประโยชน์ และก็ เขายังกล่าวเสริมอีกว่ายิ่งเราได้ให้ประโยชน์ต่อคนอื่นมากเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสุข การให้บริการ หรือแม้กระทั่งการช่วยเขาเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้เขา เราก็จะยิ่งมีความสุขและก็เกิดความมั่งคั่งให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น